สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งแล้วนะคะในช่วง Health Care โดยหมอสายฝนจิตแพทย์คนเดิมค่ะประจำโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะคะ ถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยหมอได้พูดถึงเรื่องปวดศีรษะจากความเครียดนะคะวันนี้จะเป็นการต่อยอดจากคราวที่แล้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนที่มีอาการปวดศีรษะจากความเครียดเนี่ยพอหมอซักประวัติต่อไปเนี่ยถามว่าเครียดจากอะไรบ้างเขาก็มักจะตอบว่าเครียดจากการทำงานนะคะก็ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ทำให้คนเราเครียดมากยิ่งขึ้นนะคะและความเครียดนี้เองล่ะค่ะมันส่งผลกระทบทั้งสุขภาพของคุณเองนะคะนอกจากอาการปวดศีรษะแล้วเนี่ยก็ยังจะทำให้มีอาการอย่างอื่นมากมายเลยรวมทั้งมีผลกระทบกับการทำงานของคุณด้วยมันอาจจะทำให้คุณทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าเดิม วันนี้ค่ะก่อนอื่นเลยวิธีการที่จะแก้ไขวิธีการคลายเครียดจากการทำงานเนี่ยคุณต้องแบ่งเวลาให้เป็นก่อนนะคะเวลาในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเหมือนชิ้นเค้กวงกลมเนี่ยก็เราควรจะแบ่งเป็น4ส่วนใหญ่ๆก็คือ1ชิ้นเนื้อชิ้นเค้กในเรื่องของการทำงานนะคะชิ้นเค้กที่เกี่ยวกับส่วนตัวครอบครัวแล้วก็สังคมนะคะถ้าคุณแบ่งเป็น4ส่วนตรงนี้ได้เนี่ยคุณจะเลือกให้ความสำคัญได้อย่างเท่าเทียมกัน2ค่ะคุณควรที่จะต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยเพราะถ้าสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตแข็งแรงการทำงานของคุณก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่เต็มที่กับงานมากยิ่งขึ้นนะคะ3ค่ะในส่วนของความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานต้องยอมรับนะคะว่าคนเราเนี่ยอยู่คนเดียวในโลกคงจะเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณเข้ามาในที่ทำงานแล้วคุณก็ควรที่จะผูกมิตรกับเพื่อนร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานระดับเดียวกันระดับสูงกว่าหรือว่าระดับที่อยู่ต่ำกว่านะคะเพราะเมื่อไหร่ที่มีปัญหาเกิดขึ้นคุณจะสามารถขอความช่วยเหลือได้หรือต้องการกำลังใจคำแนะนำดีๆจากหัวหน้าที่อยู่สูงกว่าคุณก็เป็นไปได้และวิธีคิดก็มีผลต่อความเครียดได้เช่นกันนะคะถ้าคุณมองโลกในแง่บวกเนี่ยความสุขก็จะเกิดขึ้นตามมาค่ะอย่างเช่นคุณลองมองดูสิคะว่างานเนี่ยให้อะไรดีๆกับคุณบ้างไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ดีสังคมที่ดีหรือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีสวัสดิการที่ดีนั่นก็เป็นข้อดีจากการทำงานเมื่อคุณคิดถึงสิ่งดีๆจากงานแล้วคุณก็จะมีความสุขในที่ทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกโกรธคุณเครียดหรือว่าคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนั้นวิธีการแสดงออกเนี่ยต้องเป็นไปอย่างเหมาะสมนะคะสมเหตุสมผลไม่ใช้วิธีการที่แสดงออกถึงความรุนแรงกับคนที่มีปัญหาด้วยและเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาขึ้นในที่ทำงานนะคะคุณไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงเป็นทางออกของปัญหาค่ะใช้วิธีประนีประนอมหันหน้าเข้าหากันหมอเชื่อนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราหันหน้าเข้าหากันเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างอย่างไม่ยากเย็นเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณเริ่มรู้สึกตัวว่าคุณมีความเครียดจากการทำงานเกิดขึ้นแล้วนะคะ นอกเหนือจากคนใกล้ชิดที่คุณจะสามารถปรึกษาได้แล้วเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะมารับคำแนะนำหรือว่ามาปรึกษากับหมอสายฝนที่ศูนย์สุขภาพจิตโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาได้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะเพราะว่าเราใส่ใจแล้วก็ห่วงใยคุณเหมือนกับคนในครอบครัวของเราค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปในช่วง Healthcare โดยหมอสายฝนค่ะสวัสดีค่ะ